สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับโจ๊กพาเพลินเนาะ ก็วันนี้เราจะมาแจกรหัส แต่ว่า ครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อน ใครที่เป็นผู้แบบผู้โชคดี ผู้โชคดีที่แบบพิมพ์มาในสิบคนแรกเนี่ย จะมีมีลุ้นนะ ก็คือ ก็คือแบบ จะพูดยังไงดีอะสิบสิบคนแรกอะคือใครพิมพ์สิบคนแรกก็คือจะผมจะแรนดอมให้ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าคุณชอบคลิปนี้เพราะอะไรหรือว่าแบบเพราะเหตุประการใด หรือว่าพิมพ์มาบอกเลยแบบผมอยากได้รหัสเฉยๆอย่างนั้นก็พอ พิมพ์นี้ก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาดูกันว่าคอมเมนต์นี้อ่ะมันจะไปไกลไหม เดี๋ยวรีวิวให้คร่าวๆก่อนนะครับ มีมัดก๊อตครบทุก skill ถือว่าใช้ได้นะครับ ขนช้างยังไม่ยังไม่แปลงร่างนะ ให้ฟาร์มเองเพราะว่าผมไม่ว่างรีวิวทุก skill เลยนะ นี่ผมรีวิวทุก skill เลยนะทุก skill เลย อันนี้คือก็เป็นดาบยามัธรรมดา ไม่มีดาบแดงนะรหัสนี้รหัสกันเลย อันนี้ก็เป็นของในตัว อันนี้จะเป็นดาบ เดี๋ยวผมเช็คทีละอันเลยนะ ดาบมิมาไม่มี mastery นะ อันนี้ผมเช็คตัวเร็ว อันนี้ดาบคาเวนดิสครบมาสามร้อยครบ อะไรของพวกเนี่ยคุณคุณอะไรนะ ต่อไปเป็นดาบ ดาบตัวมิติ ก็ประมาณนี้เลยชื่อใช้ได้เลยมาสามร้อยยี่สิบห้าต่อไปเป็นดาบเลนโก มาสองร้อยอันนี้ให้ไปฟาร์มมาเองนะ เพราะว่าก็ใกล้ใกล้มาสามร้อยแล้วเซเบอร์ไม่มี ทิชุก็ไม่มีนะครับ ไม่มีหอกตามีสามร้อยม้าเหมือนกันถือว่าดี ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุชิตะ รอ skill แป๊บหนึ่งอันนี้ skill เสียบไม่ยั้ง เสียบไม่ยั้งมือเลยสิบสองรอบอย่างนี้เลย แล้วก็มีดาบยามะ ยามะดูไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นอันนี้ อันนี้เป็นอาวุธระดับ epic นะ ถือว่า ใครทำอะ ทำเพื่ออะไรวะ นี่ อันนี้เป็น skill ulti นะครับ ที่เสร็จต่อไปเป็นดาบสองทาง ไม่มี mastery โอเคก็ ด่านนี้คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ ด่านนี้ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะ มีไม่เยอะมีไม่เยอะ ด่านนี้ไม่มีไม่เยอะนะ ต่อไปก็จะเป็นปืน ปืนก็จะมีปืนพิษด้วย ต่อไปก็เป็นของตกแต่งมีประมาณนี้เลย ผลก็จะมีผลผลแพนผลเสียงแล้วก็ ผลบาเรียแล้วก็ผลความมืด นี่อุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ดูแบบรวดดูแบบรวดไว รวดไวรวดเร็ว โอเค อันนี้ก็จะมีฟ้าสเต็ปฮาคิสังเกต วีอะไรไม่รู้ ฮาคิก็ ดำมิดเลย แล้วก็ เป็นเผ่า เผ่าอะไรวะเนี่ย ผมดูไม่ออกแป๊บนึงนะ เผ่าอะไรอะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมเดี๋ยวผมจะสุ่มเผ่าให้ ผมไม่ค่อยแน่ใจ เดี๋ยวผมจะสุ่มเผ่าให้นะ ได้เผ่าอีหยัง อ๋อได้เผ่ามนุษย์ครับผมได้เผ่ามนุษย์ ได้เผ่ามนุษย์มานั่นเอง ผมคิดว่าผมยังไม่ชอบนะ อันนี้ได้เป็นเผ่าปลานะครับ ก็ได้อยู่นะ งั้นเอาเป็นเผ่าปลากันครับ เผ่าปลา นี่เผ่าปลานะ อันนี้เผ่าปลานะครับ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผม สุ่มผู้โชคดีในสิบคอมเมนต์แรก นั่นเองครับผม เราจะได้รหัสนี้ไปเล่นเลย แบบฟรีๆที่ไม่เสียตังค์ ผมจะไม่บอกแล้วกันผมซื้อรหัสนี้มากี่บาท อันนี้ไม่ได้ฟาร์มเองนะซื้อ ราคาถูกนะครับเนี่ย อันนี้ผมซื้อราคาถูกนะ งั้นสำหรับแค่นี้ก็ bye bye เจอกันโอกาสหน้าที่จะเจอ bye ครับผม มึงคอยนี่